เอาหน่อยเว้ย
กดกดกด
กด
มารีมารีคิดมายังโหลดไม่เสร็จ
เอ้ยเอาแล้ว
เอานะ
ตามแผนเว้ย
เอาหน่อยหน่อย
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
บอมไปให้เร็ว
มันมันใช้โปรกันวะ
บอมไปเร็ว ไปไปไป ไป
นี่ถ้ากูอยู่ถ้ากูอยู่รถโรงพยาบาลนะไอ้สัตว์
ไปเข้า market เข้า market ตัวนึง
เห็นแล้วเห็นแล้ว ได้ยินเสียงอยู่
แข่งไว้นะ มาแล้วมาตรงกูแห่มาตรงกูบอมทางมึงบอมทางมึงระวัง
เห็นแล้วเยอะ
แตกบอกนะถ้าแตกบอก
เฮ้ยชิดแล้ว
แต่หนึ่งในเฟิร์ส
สวยสวยสวย
สวยสวย
อยู่นิ่งอยู่นิ่งเพื่อนอยู่นิ่ง
เหลือหน้า market เหลือหน้า market
อยู่นิ่งอยู่นิ่ง ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อาร์พีเด
เฮ้ยแต่เราไม่เข้านะ
ไม่ต้องเข้าไม่ต้องเข้าก็ได้นะ
เฮ้ยหน้าบ้านหน้าบ้านหน้าบ้านอ้อมไปอ้อมไปเฮ้ยอยู่ข้างบ้านแล้วเออสวยไอ้เหี้ย
เอาเว้ย
ถ่ายรูปด้วยถ่าย
ไทยไทย
ไปด้วย
อ้าวบอมบอมกดย้อนมาแล้ว
ถ่ายแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว
วิ่งให้เร็ววิ่งให้เร็ว นานยาวเลยนานยาวเลย เร็วเร็วเร็วยาว
อะไร
ไปหลบมาหลบมา
โอ้ไอ้ไอ้ตาย
ไปแล้ว ไม่ตายไม่ตาย
ระเบิดได้
ไอ้มันปาระเบิด
มันปาระเบิดสวนมา
ปาระเบิดมันปาระเบิดใจเย็นใจเย็นเล่นใจเย็นเล่นใจเย็นเลย
ระวังระวังหน้าเลส
ดูนั่นเลยได้คนหนึ่งดูนั่นเลยได้คนหนึ่ง สวยสวยได้เฟิร์ส
ระวังนะอย่าใช้คำหยาบนะเตือนก่อนนะ
ไอ้มาแล้วหน้ากูหน้ากู
เต้นแล้วเต้นแล้ว
ไอ้เต้มึงได้หมดตั้งโลตั้งได้ตั้งโลตั้งได้ตั้งนะพวกกูช่วยยิงตรงนี้อยู่
มันปาระเบิดมา
กำแพงขาวมีพี่ กำแพงขาวหน้าอู่
ปาระเบิดมามันปาระเบิดมา
โอ้มันเอากูมันเอากูมันเอากู
ระวังระวังตัวทีบอม
กูล็อกได้อ่ะอย่าออกพร้อมกันหมด
ช่วยล็อกช่วยล็อกอยู่ช่วยล็อกอยู่
ไม่บอก
ทำไมอยู่ตัวที
มันบอกรีใหม่ไหมแล้วให้ มันเหลือหกคน
ได้ได้
ไม่เอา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 
ไม่เอา
ไม่เอาเลยแล้ว
โอ้โห มึงหิวอะหิวชัยชนะขนาด
เออกูหิวชัยชนะไอ้เหี้ยกูนำแล้วอ่ะ
คือ
ปาระเบิดตายไปแล้วอ่ะ
มันมาแล้วหน้ากูอ่ะ ไม่ไม่เริ่มไม่เริ่ม
บอกว่ากติกาเป็นกติกาบอก
กติกาครับคือมัน
สี่นาทีแล้วไอ้เหี้ย
เออ
มึงมาโทษพวกกูไม่ได้หรอก
เมื่อวานคนกูหลุดกูยังปล่อยเลยคนนึง
กดคือกดว่ะ
ยังไม่ถึงหนึ่งนาทีกูยังปล่อยเลย
รู้สึกว่าจะ
เป็นเป็น
เออ
เขาบอกเค มันมันตึงเลยตอนนี้มันไอ้กูตั้งโล่ไปแล้วหนึ่งอันนะ
เออเออ
ใครใครตั้งอีกคนกูได้ยิน
เมื่อกี้น็อตตั้งไปไม่ใช่เหรอ
ไม่ตั้งไม่ตั้งเราจะไม่ได้ตั้ง
ที่ที่โดด
ไอ้มันจะเอากูฟังเงียบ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 
เอากด
เงียบ
กดนะจ๊ะไอ้สัตว์อย่าให้มี
เฮ้ยเฮ้ยบันทึกบันทึกบันทึก
พูดจาหยาบคายมากเลยครับ
มันพูดคำหยาบนะ
มาเด้มาเด้ มาเด้เจ้ากับกูเหรอมาเด้ โธ่ไม่เท่าไหร่หรอก สวยน็อต
สวย
มาเด้สัตว์โธ่ เวยไม่เท่าไหร่หรอก
ไปโพสต์ด่าด้วยไม่ต้องโพสต์ด่าแบบ
ไม่ต้องโพสไม่ต้องโพสไม่ต้องโพส